ถ้าเกิดว่ากล้าให้เอวาหอมแก้ม เอวาจะเปย์ให้เลยวันนี้หนึ่งวัน กล้าไหมคะ
กล้าค่ะ
และอยากรู้ด้วยค่ะว่ากดติดตามเอวาอยู่หรือเปล่า เอ้ย กดติดตามจริงค่ะ นี่ทั้งสองคนเลย โอเคค่ะหนึ่ง จะต่อแบบจะรอมองเขิน หนึ่งสองสาม โอเค
君の虜になってしまえばきっと。
โอเคค่ะ พร้อมไหมหยิบอะไรก็ได้เลยในหนึ่งนาที พร้อมไหมคะ
พร้อม
โอเค ไปเลยเอาอะไรดีหนึ่งนาทีนะ ตอนนี้เหลืออีกสี่สิบเจ็ดวิเอาอันนี้เหรอคะยี่สิบวินาที
ไม่กล้าซื้อเกรงใจพี่
เหลืออีกห้าวินาที คนนี้ได้ตั้งแต่วินาทีแรกนะคะ ได้เป็นออโรราวิทแคสหมดเวลาแล้ว อันนี้อยู่มออะไรกันคะ
มสี่ค่ะเตรียมอุดมค่ะ
โรงเรียนอะไรคะเตรียมอุดมค่ะ
ทั้งหมด